สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูธัญชนกเสียมภัยนะคะ หรือครูหยกค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องช่างไฟฟ้าในบ้านค่ะ โดยมีหัวข้อสำคัญดังนี้นะคะ การต่อสายไฟฟ้าค่ะ และความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ และตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ อธิบายขั้นตอนการต่อสายไฟฟ้าแบบต่างๆได้นะคะ สอง บอกแนวทางความปลอดภัยในการปฏิบัติงานไฟฟ้าได้ค่ะ สาม ปฏิบัติการต่อสายไฟฟ้าแบบต่างๆได้ถูกต้องตามขั้นตอนกระบวนการทำงานนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ มีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การต่อสายไฟฟ้ากันนะคะ นักเรียนคิดว่าการต่อสายไฟฟ้าเนี่ย เราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างคะ อันแรกเลยคือคีมปอกสายไฟฟ้าใช่ไหมคะ ใช้ในการปอกฉนวนหุ้มสายไฟฟ้านั่นเองค่ะ คีมตัดนะคะ ใช้ในการตัดสายไฟฟ้านะคะ ในการทำงานของเรานะคะ มีอะไรอีกคะ คีมปากจิ้งจกนะคะ อาจจะใช้ในการม้วนหรือว่าดัดสายไฟฟ้าก็ได้นะคะ เทปพันสายไฟฟ้านะคะ มีอะไรอีกคะ ไม้บรรทัดเหล็กนะคะ อาจจะใช้ในการวัดขนาดใช่ไหมคะ ว่าเราควรจะตัดสายไฟฟ้าเนี่ยความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าการต่อสายไฟฟ้าเนี่ยนะคะทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะทำไมเราจึงจำเป็นที่จะต้องต่อสายไฟฟ้าคะ ใช่แล้วนะคะ คืออาจจะใช้ในการต่อสายไฟฟ้าให้ยาวขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นการเดินสายไฟฟ้าใหม่ใช่ไหมคะ เมื่อเราต้องการที่จะต่อสายไฟฟ้าในจุดใหม่ๆนั่นเองนะคะ อาจจะเกิดจากการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะต้องต่อสายไฟฟ้าใหม่นั่นเองค่ะ ขออีกหนึ่งข้อค่ะ ใช่แล้วนะคะ เป็นการนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ชั่วคราวก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าถ้าเราต้องการที่จะต่อสายไฟฟ้าของเรานะคะ ให้มีคุณภาพแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีเนี่ย ควรจะมีวิธีการอย่างไรคะ เก่งมากเลยนะคะ ก็คือจะต้องต่อสายไฟฟ้าเนี่ยให้แน่นนะคะ แข็งแรงแล้วก็ตรงรอยต่อสัมผัสกันมากที่สุดนะคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าวิธีการต่อสายไฟฟ้าเนี่ยมีกี่แบบแล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างคะ คุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำการสืบค้นข้อมูลนะคะ วิธีการต่อสายไฟฟ้าเนี่ยว่ามีกี่แบบนะคะ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ จากแหล่งเรียนรู้ที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยก็นำข้อมูลมาสนทนาร่วมกับเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานะคะ นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลกันเลยค่ะ จากที่นักเรียนนะคะได้ไปทำการสืบค้นข้อมูลกันมาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าการต่อสายไฟฟ้าเนี่ยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อต่อสายไฟฟ้าให้ยาวขึ้นค่ะ หรือว่าจะเป็นเดินสายไฟฟ้าใหม่นะคะ ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติม แล้วก็เป็นการนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ชั่วคราวก็ได้นะคะ การต่อสายไฟฟ้าที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะต้องต่อให้แน่นแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตรงรอยต่อสัมผัสกันมากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีภาพนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะว่าการต่อสายไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆเนี่ยนักเรียนคิดว่ามีองค์ประกอบใดบ้างนะคะ ที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลักการอย่างไรบ้างนะคะ ในการต่อสายไฟฟ้าแต่ละแบบค่ะ นักเรียนคิดว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ ที่น่าจะเหมือนกันในการต่อสายไฟฟ้าทั้งสี่รูปแบบที่คุณครูให้ดูคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะต้องเป็นสายไฟฟ้าใช่ไหมคะ มีอะไรคะ เทปพันสายไฟฟ้านะคะ อาอาจจะเป็นคีมปอกสายไฟฟ้าใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าจากภาพที่เห็นทั้งสี่แบบเนี่ย มีหลักการอย่างไรบ้างคะ ที่มีลักษณะคล้ายกันคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือจะมีการต่อสายไฟฟ้าใช่ไหมคะ โดยนำสายไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นเส้นด้านในที่เป็นสายทองแดงนะคะนำมาพันเชื่อมต่อเข้าด้วยกันค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ รูปแบบแรกนะคะ ในการต่อสายไฟฟ้ากันเลยนะคะ แบบแรกก็คือการต่อสายไฟฟ้าพันเกลียวชนิดสายเดี่ยวนะคะ เป็นการต่อสายไฟฟ้าเนี่ยให้ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็แบบนี้เนี่ยนิยมใช้กับการต่อสายไฟฟ้าที่มีจุดยึดช่วงห่างค่ะ โดยวัสดุอุปกรณ์นะคะที่เราใช้นะคะ อันแรกเลยก็คือสายไฟฟ้าแบบเส้นเดียวนะคะ แบบที่สองนะคะก็คือคีมปอกสายไฟฟ้าค่ะ อุปกรณ์ชนิดที่สามนะคะ คีมตัดค่ะ คีมปักจิ้งจกนะคะ เทปพันสายไฟฟ้า แล้วก็ไม้บรรทัดเหล็กค่ะ ส่วนขั้นตอนในการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราก็จะใช้คีมตัดนะคะ ตัดสายไฟฟ้าเนี่ยแบ่งออกเป็นสองท่อนนะคะ ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้คีมปอกสายไฟฟ้านะคะ ปอกฉนวนหุ้มสายไฟฟ้าเนี่ยแต่ละด้านนะคะ ให้เห็นเส้นลวดโผล่ออกมายาวประมาณห้าเซนติเมตรค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะพาดทับเส้นฉากนะคะ เส้นลวดทับบิดกันประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หมุนทับกลับปลายเส้นลวดทั้งสองนะคะ พันทับกันให้ซ้อนให้เป็นระเบียบนะคะ โดยให้เรียงเส้นประมาณ ห้าถึงหก รอบนะคะ แล้วใช้คีมปากจิ้งจกนะคะ บีบเส้นลวดเนี่ยให้พันกันให้แน่นค่ะ และขั้นตอนที่ห้านะคะ ใช้เทปพันสายไฟฟ้านะคะ พันทับเส้นลวดค่ะ เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่สองนะคะ ในการต่อสายไฟฟ้านะคะ ก็คือการต่อสายไฟฟ้าพันเกลียวชนิดคู่ค่ะ แบบนี้นะคะจะนิยมใช้นะคะในการต่อสายไฟฟ้าขนาดเล็กภายในอาคารค่ะ โดยวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะคล้ายคลึงกับแบบแรกเลยนะคะ โดยจะมีสายไฟฟ้านะคะ แบบเส้นคู่นะคะ คีมปอกสายไฟฟ้าค่ะ คีมตัดนะคะ คีมปากจิ้งจกนะคะ แล้วก็เทปพันสายไฟฟ้าค่ะ และอุปกรณ์สุดท้ายนะคะ ไม้บรรทัดเหล็กค่ะ ส่วนขั้นตอนนะคะในการต่อสายไฟฟ้าเนี่ย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยก็คือใช้คีมตัดสายไฟฟ้านะคะ ออกเป็นสองท่อนค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ใช้คีมปอกสายไฟฟ้าเนี่ยปอกฉนวนหุ้มสายไฟฟ้าออกนะคะ ยาวเส้นละเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สามนะคะ ใช้คีมปอกสายไฟฟ้านะคะ ปอกฉนวนหุ้มปลายสายไฟฟ้าค่ะ ที่เป็นลวดทองแดงยาวประมาณข้างละหกเซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ต่อเส้นลวดทองแดงนะคะ ยาวกับสั้นเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะ โดยใช้วิธีพันเกลียวทีละคู่นะคะ ปมที่ต่อจะเยื้องกันเล็กน้อยนะคะ แล้วใช้คีมปากจิ้งจกเนี่ยบีบเส้นลวดให้พันกันให้แน่นค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็จะใช้เทปพันสายไฟฟ้านะคะ หุ้มเส้นลวดค่ะ แล้วก็เป็นฉนวนนะคะของสายไฟให้มิดชิดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่หกเนี่ย เราก็จะใช้เทปพันสายไฟฟ้านะคะ พันหุ้มสายไฟให้แนบสนิทนะคะ แล้วก็พันหุ้มขึ้นไปบนฉนวนภายนอกด้านละประมาณสองเซนติเมตรด้วยค่ะ รูปแบบการต่อสายไฟฟ้ารูปแบบที่สามนะคะ ก็คือการต่อสายไฟฟ้าแยกค่ะ ใช้ในการต่อสายไฟฟ้านะคะ ได้ทั้งพันเกลียวชนิดเดี่ยวและชนิดคู่ค่ะ เพื่อเป็นการเดินสายไฟฟ้าใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติม หรือนำกระแสไฟฟ้าชั่วคราวก็ได้ค่ะ ทำได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ ได้แก่การต่อสายไฟฟ้าแยกนะคะ ที่ใช้โดยไม่มีแรงดึงในสายไฟฟ้าค่ะ และมีแรงดึงในสายไฟฟ้านั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพนะคะ ลักษณะการต่อสายไฟฟ้านะคะ ที่ใช้โดยไม่มีแรงดึงสายไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นการต่อสายไฟฟ้าเนี่ย โดยที่มีแรงดึงในสายไฟฟ้าค่ะ รูปแบบที่สี่นะคะ ในการต่อสายไฟฟ้าก็คือการต่อสายไฟฟ้าแบบหางเปียค่ะ ใช้กับการเดินสายไฟฟ้าในท่อนะคะสำหรับการเดินสายไฟฟ้าในท่อเนี่ย เราก็จะใช้ไวนัสนะคะ สวมปลายสายไฟฟ้าเมื่อต่อสายไฟฟ้าเสร็จแล้วค่ะ ภาพด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบในการต่อสายไฟฟ้าแบบหางเปียนะคะ โดยจะนำสายไฟฟ้านะคะ สองอันนะคะ มาพันเข้าด้วยกันตามรูปแบบที่เห็นเลยนะคะ แล้วเราก็จะสวมไวนัสนะคะ เมื่อเราพันสายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสายไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆกันไปแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างนะคะของสายไฟฟ้าแบบพันเกลียวชนิดเดี่ยวนะคะแล้วก็สายไฟฟ้าแบบพันเกลียวชนิดสายคู่ค่ะเป็นแผนภาพความคิดนะคะเราไปดูที่ความเหมือนกันก่อนเลยค่ะนักเรียนคิดว่าเหมือนกันอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะคือเป็นการต่อสายไฟฟ้าทั้งคู่เลยใช่ไหมคะแล้วแบบสายพันเกลียวชนิดสายเดี่ยวนะคะเป็นอย่างไรคะแตกต่างกับสายคู่อย่างไรเอ่ย อ่าใช่แล้วนะคะก็คือใช้ในการต่อสายไฟฟ้าเนี่ยให้ยาวขึ้นแล้วก็นิยมใช้ต่อกับสายที่มีจุดยึดเป็นช่วงห่างๆนั่นเองนะคะส่วนที่เป็นสายพันเกลียวชนิดสายคู่ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะสายพันเกลียวชนิดสายคู่นะคะก็คือจะใช้ต่อสายไฟฟ้าขนาดเล็กภายในอาคารนั่นเองค่ะ แล้วถ้านักเรียนนะคะต้องการที่จะติดตั้งปลั๊กตัวเมียหรือว่าเต้ารับเพิ่มในห้องเรียนเนี่ยต้องต่อสายไฟฟ้าในรูปแบบใดคะ ที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะก็คือเราจะต้องใช้นะคะการต่อสายไฟฟ้าแบบสายไฟฟ้าแยกนั่นเองค่ะเพราะว่าวิธีการต่อแบบนี้นะคะจะต่อได้ทั้งสายไฟฟ้าที่เป็นพันเกลียวชนิดสายเดี่ยวและสายคู่นะคะแล้วก็จะเป็นการต่อเพื่อที่จะเดินสายไฟฟ้าใหม่นะคะแล้วก็ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมด้วยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมีภาพสายไฟฟ้านะคะการต่อสายไฟฟ้าให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์นะคะว่าการต่อสายไฟฟ้าแต่ละแบบเนี่ยมีส่วนใดที่ต้องปฏิบัติเหมือนกันนะคะเพื่ออะไรแล้วก็มีผลอย่างไรถ้าไม่ปฏิบัติคะ เราไปดูอันแรกกันเลยนะคะมีส่วนใดบ้างคะที่จะต้องปฏิบัติเหมือนกันค่ะ อ่าใช่แล้วนะคะการปอกฉนวนหุ้มสายไฟฟ้านะคะก่อนที่เราจะต่อสายไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้องมีการปอกฉนวนหุ้มสายไฟฟ้านะคะในทุกรูปแบบการต่อเลยนะคะมีอะไรอีกคะ อ่าเป็นการนำสายไฟฟ้านะคะที่เป็นด้านในที่เป็นลวดทองแดงเนี่ยเอามาพันเข้าด้วยกันใช่ไหมคะแล้วทำไมถ้าเราเนี่ยไม่ปฏิบัตินะคะจะมีผลอย่างไรคะ อ่าหากถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยก็จะทำให้ไฟฟ้านะคะไม่สามารถที่จะไหลผ่านสายไฟฟ้าต่อได้นะคะเพราะว่าไม่มีตัวนำสายไฟฟ้าเนี่ยที่เชื่อมกันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาในการเกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าดูดหรือว่าไฟฟ้าช็อตนะคะผลที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาเป็นแผนภาพความคิดค่ะ ปัญหานะคะไฟฟ้าดูดนักเรียนคิดว่ามีสาเหตุใดบ้างคะ สาเหตุที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกิดจากสายไฟฟ้าขาดนะคะทำให้ไฟฟ้ารั่วได้ใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีฉนวนหุ้มนะคะนี่ก็อันตรายอาจจะเกิดไฟฟ้ารั่วได้เช่นกันนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ ไฟฟ้านะคะขณะที่มือและเท้าเปียกนะคะเราไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะถูกไฟดูดได้นะคะแล้วนักเรียนคิดว่าผลที่เกิดขึ้นนะคะ มีอะไรคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนั่นเองนะคะแล้วเราจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรกันบ้างคะ เราก็อาจจะต้องปฏิบัตินะคะ ตามแนวทางความปลอดภัยในการปฏิบัติงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะจากที่นักเรียนนะคะได้ตอบมานะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะปฏิบัตินะคะ ตามแนวทางความปลอดภัยในการปฏิบัติงานไฟฟ้านะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าแนวทางที่นักเรียนได้บอกมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ คือตรวจสภาพนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ที่ใช้ในงานไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มทำการซ่อมแซมนะคะ ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก่อนที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับงานไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้องยกสะพานไฟฟ้าออกก่อนเสมอนะคะ ป้องกันไม่ให้เราถูกไฟฟ้าดูดนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ขณะปฏิบัติงานเนี่ยไม่ควรที่จะหยอกล้อกันเล่นนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ขณะปฏิบัติงานเนี่ยมือและเท้าเนี่ยจะต้องแห้งนะคะ หรือว่าอาจจะต้องสวมรองเท้านะคะ เพื่อป้องกันไฟดูดนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ไม่ควรนำฟิวส์ที่ขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ที่ใช้เนี่ยหรือว่าวัสดุอื่นๆ เช่น ลวดทองแดงนะคะ มาใช้แทนฟิวส์นั่นเองค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อที่หกนะคะ ห้ามเดินสายไฟฟ้าติดลวดสังกะสีหรือเหล็กนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ใช้วิธีร้อยในท่อนะคะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยอาจจะรั่วหรือว่าเป็นอันตรายได้ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ห้ามใช้เครื่องมือไฟฟ้าที่ไม่มีฉนวนหุ้มนะคะ เพราะว่าฉนวนหุ้มเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เราถูกไฟดูดนั่นเองค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ห้ามเดินสายไฟฟ้าชั่วคราวแบบไม่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ รอยต่อสายไฟฟ้าเนี่ยเราจำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องใช้เทปพันสายไฟฟ้าเนี่ยพันรอยต่อให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเทปพันสายไฟฟ้าเนี่ยเป็นฉนวนนะคะ ที่จะทำไม่ให้เราเกิดอันตรายนะคะ หรือว่าป้องกันไม่ให้สายไฟฟ้าเนี่ยเกิดการรั่วได้นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเสร็จงานก่อนจ่ายกระแสไฟฟ้านะคะ ควรตรวจสอบวงจรไฟฟ้าให้ละเอียดและถูกต้องก่อน และดูให้แน่ใจนะคะ ว่าไม่มีใครปฏิบัติงานไฟฟ้าอยู่ในขณะนั้นค่ะ ค่ะ หากนักเรียนนะคะ พบผู้ที่ได้รับอันตรายจากไฟฟ้านะคะ นักเรียนคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือได้อย่างไรบ้างคะ วิธีแรกเลยนะคะ เราก็อาจจะตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเลยใช่ไหมคะ โดยการปิดสวิตช์หรือว่าสับสะพานไฟลงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นการถูกดูดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อาจจะเป็นการดึงเต้าเสียบออกนั่นเองค่ะ วิธีที่สองนะคะ หากตัดกระแสไฟฟ้าไม่ได้เนี่ย เราก็อาจจะใช้ไม้แห้งนะคะ หรือว่าวัสดุที่เป็นชนวนไฟฟ้านะคะ เขี่ยสิ่งที่มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยให้พ้นจากตัวผู้ที่ถูกดูดค่ะ วิธีที่สามนะคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เราอาจจะใช้เป็นผ้านะคะ หรือว่าเชือกคล้องแขนนะคะ หรือว่าขา หรืออาจจะเป็นส่วนของลำตัวนะคะ ของผู้ที่ถูกไฟฟ้าดูดนะคะ แล้วก็ลากไปให้พ้นจากที่ที่มีกระแสไฟฟ้าดูดค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราพบว่าผู้ที่ถูกดูดเนี่ยหมดสตินะคะ หรือว่าสลบไปเนี่ย เราก็จะทำการปฐมพยาบาลนะคะ ให้ฟื้นก่อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมนะคะโดยให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มค่ะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวางแผนนะคะออกแบบการต่อสายไฟฟ้านะคะของปลั๊กไฟเนี่ยให้ยาวขึ้นค่ะจากนั้นนะคะลงมือปฏิบัตินะคะต่อสายไฟฟ้าตามที่ได้วางแผนและออกแบบไว้ค่ะจากนั้นร่วมกันประเมินผลงานนะคะการต่อสายไฟฟ้าของกลุ่มตนเองนะคะหากนักเรียนเนี่ยพบข้อบกพร่องนะคะให้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขร่วมกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะไปลงมือปฏิบัติกิจกรรมกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการต่อสายไฟฟ้านะคะรวมไปถึงนะคะความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าไปแล้วนะคะนักเรียนเนี่ยได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนรู้ในครั้งนี้บ้างคะ เราควรที่จะมีความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะเพื่อที่ว่าเวลาที่เราเนี่ยทำงานเนี่ยก็จะได้มีความปลอดภัยนะคะมีอะไรคะ อ่าเราได้ความรู้เกี่ยวกับการต่อสายไฟฟ้าก็จะสามารถที่จะต่อสายไฟฟ้าเนี่ยให้มีคุณภาพได้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยนะคะจากที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะการมีความรู้เกี่ยวกับการต่อสายไฟฟ้าในแบบต่างๆนะคะรวมไปถึงแนวทางความปลอดภัยในการปฏิบัติงานไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในการติดตั้งนะคะประกอบซ่อมแซมแล้วก็สร้างชิ้นงานที่มีส่วนประกอบของสายไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะที่อาจจะเกิดจากไฟฟ้านะคะแล้วก็จะได้ผลงานที่มีคุณภาพอีกด้วยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ปฏิบัติกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผลงานการต่อสายไฟฟ้านะคะของกลุ่มตนเองนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสายไฟฟ้าขั้นตอนปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ปัญหาที่พบนะคะรวมไปถึงแนวทางในการแก้ปัญหาหน้าชั้นเรียนค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือนะคะในการแนะนำสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวกับการใช้วัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในงานไฟฟ้านะคะและวิธีการต่อสายไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆได้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสายไฟฟ้านะคะแล้วก็ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานไฟฟ้าไปแล้วนะคะในครั้งถัดไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้าในเรื่องใดอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ